ห้าสามนะครับห้าสามอยู่หม้องไหนสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งนะฮะ เบิ่งนะครับท่านพญาตะเคียน นะครับนี่นะฮะท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ แม่นเลขห้าห้าสามบ่ครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาสัมผัสเอานะครับ ต่างคนต่างเบิ่งครับ ตัวเลขบ่คือกันถือว่าดวงท่านสิสัมผัสได้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยท่านผู้ชม ทางทรัพย์อีสานก็ได้แต่นำเสนอเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชม เท่านั้นครับ นำน้ำแดง มาไหว้นะครับท่านผู้ชม มาไหว้นะครับฝนตกเปียกนะครับตอนนี้ นะครับ พญาตะเคียนนะครับวัดบ้านขามนะครับงวดที่แล้วให้ตรงๆห้าเจ็ดนะครับ งวดนี้ ร่องรอย หันแป้งนะครับที่ถึงน้ำนะครับชะล้างออกไปนะครับเป็นไหลเป็นทางนะครับ เห็นมีแป้งแล้วมันจะเห็นตัวเลขยังนะครับท่านผู้ชมเบิ่งเอานะครับ เพื่อโชคเพื่อลาภนี่นะครับสัมผัสได้ นะครับ แผ่นศิลานะครับหลัง บ่มีแป้งแล้วครับหลังจากบ่มีแป้งนะครับเพราะว่าฝนตกใส่ครับ พี่น้องท่านผู้ชมนะครับเบิ่งเอาเพื่อได้โชคได้ลาภเบิ่งได้ตัวเลขนะครับพญาตะเคียนนะฮะพญาตะเคียนมองนี้นะครับท่านผู้ชมเบิ่งตัวเลขนะครับ นี่ครับนี่ฮะท่านผู้ชม มีตัวเลขเห็นชัดๆเลยครับ ท่านผู้ชมเบิ่งเอานะครับพญาตะเคียน วัดบ้านขามครับเนี่ย ผมมาส่องให้พี่น้องเบิ่งขณะที่ฝนตกครับเนี่ย เปียกอยู่ครับ ชัดๆเลยผู้ชมชัดๆเลยนะครับ ห้าสามนี่เห็นชัดเลยครับ นี่ฮะท่านผู้ชม ที่ว่าผู้ใหญ่บ้านเห็นนี่ก็มองนี้แหละครับ งวดที่แล้วห้าเจ็ดข้างล่างครับตอนนี้ห้าสามงวดนี้นะครับ แต่ตอนนี้เห็นห้าห้าสามครับท่านผู้ชม สวยกันเบิ่งสวยกันแย่ครับฝนตกเปียก นะครับเปียกเลย นะครับนี่ ชัดๆนะครับผู้ชมมาขอเมื่อคืน ไปแล้วครับ กลับกันแล้วตอนนี้ผมมาครับเปียก ถึงฝนครับ นี่นะฮะแม่ตะเคียนนะครับพญาตะเคียนนะครับ พญาตะเคียนวัดบ้านขามนะครับฝนตกมาเปียกนะครับ เรียกโชคนะครับพญาตะเคียนนะฮะตรงนี้นะครับสถานีตรงนี้ เมื่องวดที่แล้วให้ห้าเจ็ดนะครับตรงๆนะครับ ท่านผู้ชม นะครับ ในขณะที่ฝนเปียกนะครับเห็นอะไรบางอย่างนะครับท่านผู้ชมนะฮะนี่นะฮะ นี่ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมดูตรงนี้นะครับ ดูชัดๆนะฮะว่าเห็นเลขอะไรนะฮะ นี่ครับท่านผู้ชมที่ว่าเขาเห็นกันนะฮะตรงนี้ นะครับท่านผู้ชมเห็นเหมือนตัวเลขห้านะครับห้า นะครับสามนะครับสามนะครับ เหมือนกับห้านะครับห้าสามนะครับท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวเลขอะไรนะฮะตรงนี้นะครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องผู้ชม เพื่อโชคเพื่อลาภสัมผัสกับ ฝนตกครับเจ้าแม่เปียกนะครับตอนนี้ ชุด ไทยก็เปียกนะครับท่านผู้ชม ร่องรอยการอขอโชคขอลาภนะฮะตอนนี้ ฝนได้เทกระหน่ำลงมานะฮะ เราจะส่องโชคส่องลาภให้กับท่านผู้ชมก็เปียกนะฮะ ตอนนี้นะครับ